ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ใหม่สุคนธวาโพสต์ตอบกลับ ทำเอาคุณแม่ลูกอ่อนอย่างนักแสดงพิธีกรสาวใหม่สุคนธวาปรี๊ดแตกเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ได้ออกมาเผยคลิปตอนที่กำลังจุ๊บปากลูกชายอย่างน้องชินะ ก็มีใครหลายคนเข้ามาท้วง เข้ามาติงว่าไม่ควรทำ เพราะน้องยังเด็กมากและภูมิคุ้มกันไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ซึ่งจากคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาสอนกันอย่างมากมาย ก็ทำให้ใหม่ออกมาร่ายยาวความรู้สึกเลยว่า ว่าจะไม่ฟาดละที่พิมพ์นี่ไม่ได้ฮอร์โมนตกหลังคลอดนะ แต่บางทีลูกดิฉัน ดิฉันรู้ว่าควรจะทำและไม่ทำอะไรค่ะ บางทีก็รบกวนอย่าแสดงความคิดเห็นอะไรให้มันมากมายเลยนะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูน้องค่ะ แต่บางทีคนเป็นแม่หลังคลอดก็เจ็บแผลผ่าตัดอยู่แล้ว ต้องมาเจอกับความคิดเห็นที่มันอ่านแล้วอารมณ์เสีย หรือสอนลูกดิฉันซะมากเกินไป คนเป็นแม่อย่างดิฉันก็ไม่มีความสุขค่ะ มันเครียดไป กดดันไป กังวลไป ประหม่าไปหมด เพราะคำติเตือนสั่งสอน ไม่ใช่เตือนไม่ได้นะคะ แต่พอประมาณและมีมารยาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้กลายเป็นเลี้ยงลูกแบบไม่กล้าทำอะไรกับลูกตัวเองไปหมด เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ คุณก็น่าจะผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องคนรอบข้างกับภาวะหลังคลอด ที่ทำให้แม่หลังคลอดเกิดความไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นรักได้บอกได้เตือนได้ แต่ขอความอิสระในการเลี้ยงลูกค่ะ อย่ามาเยอะเกิน กลายเป็นไม่มีความสุขไม่ธรรมชาติ ขอบคุณนะคะ แฮชแท็กเชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนคงเคยโดนและเคยเป็น แฮชแท็กสรุปว่าลูกดิฉันหรือลูกคุณ แฮชแท็กพูดมากๆก็เลี้ยงแทนดิฉันกันค่ะ แฮชแท็กมีสัญชาตญาณความเป็นแม่พอค่ะ เลี้ยงลูกด้วยความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ลูกใครลูกเขาค่ะ วิธีใครวิธีเขาค่ะ รำคาญ เลี้ยงลูกก็เหนื่อยพอละ อย่ามาจู้จี้จุกจิกกันเกินไปค่ะ แม่เอ็กไม่ธรรมชาติเอาซะเลยพร้อมกับแคปชั่นว่าตามนี้จ้า ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าเรื่องการจูบปากลูกคนที่เข้ามาเตือนล้วนแต่หวังดีค่ะ อย่าไปสนใจลูกๆเราก็เลี้ยงตามสไตล์เรา ใครจะรู้ดีกว่าคนเป็นแม่ ปล่อยผ่านไปบ้างคุณใหม่ ทำไมดูเครียดๆทุกประเด็นเลย เลี้ยงในแบบเราไม่ต้องสนใจบรรทัดฐานคนอื่นค่ะพี่ใหม่ สู้ๆค่ะพี่ใหม่ พี่ใหม่ลงรูปน้องเยอะๆนะคะ หนูชอบวิธีการเลี้ยงในแบบพี่ใหม่ค่ะ หนูจะเอาไปใช้ในอนาคตรักนะคะ ต้องเจอกันทุกบ้านค่ะ ปล่อยผ่านไปค่ะแม่ ดาราแม่ลูกอ่อนหลายคนถูกใจสิ่งนี้ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับคุณแม่ เพราะบางคนก็มองว่าเป็นเรื่องจุบปากลูกนั่นเขาก็เตือนด้วยความหวังดี แต่บางคนก็มองว่าคนเป็นแม่รู้ดีที่สุดว่าทำอะไรได้ หรืออะไรทำไม่ได้ เพราะสัญชาตญาณความเป็นแม่มีกันทุกคน